สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ลงมาลุ่มอีกเด้อพี่น้อง นางทองเพิ่นอยากลงมาเอากระสอบถ่านมาให้พ่อ เพิ่นเก็บกระสอบถ่านอันเก่าแหละ ดีอยู่บ่กระสอบถ่าน มันดีบ่ตัวนี้ฮะ
ดี
มันอันนั้นติ มันบ่ได้ขาดติ
บ่
ดี ดี เอาไปให้เรา
มีแต่เฮาหยิบไปนี่
เออ เออ ก็ซ่างมันดอก เฮาหยิบให้เราหยิบตื่มเอา โดนแล้วบ่ได้ลงมานี่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็กระสอบข้าวนำ
เออ อะไรกระสอบข้าวก็ดีๆ มันมา ใหม่ไป เฮาถือมันหยังแหน่มานั่น
คือกระสอบแล้วก็มีหมากหุ่งสิมาตำ มาตำกินเนาะแม่น้อย ตำสู่เรากิน
หมากหุ่ง แล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ
แม่น
มา
ผักสลัดไป
ผักครบถ้วนเนาะ ไป
แม่น
ลงเบิ่งเราอยู่เตาถ่านพุ้นแหละ อันนี้ลุงผงเราสิเตาถ่านได้เลย ป้าทองถือเอาของไปเลยไป เออ บ่แม่นเพลงบ่ หนังกันล่ะก็เป็นหยังดอก
ปิดแล้วนะ
ปิด ปิด เราก็เหงาเนาะ ฟังไปหั่นแหละ พอแก้เหงา มาทางใดนี่
เอามา เขาเอามาเลี้ยง ขอนำเขา
ขอหมานำเขามาเลี้ยง เออ มีข้าวเลี้ยงมันอยู่บ่หมานี่บ่ หืม ไป ไปเตาถ่านเข้าผู้นอนลุงพงเนาะ
เออ
มันจังคัก ตำพรไปใส่ลุงพง ป้า แมวแล้วก็
เต่าพุ้น
มันเฮ็ดหยัง
ไปเผาเตามัน
มันก็เผาถ่านบ่
เออ ผู้เตามัน
เออ มันเฮ็ดกันหนังกับไผ
กับบักเสี่ยง
ได้ทองเอากระสอบถ่านเลย ลงมาให้เจ้า มันย่านเขียวบ่มีนะ ป้าทองไปทอง เอาหยังนะ ผัก เออ ผักบงเลยบ่ใหญ่เลยเนาะ ไป ไปลุงพงไป
ผักโหมน้ำมันลกถิ่มเลย
ผักโหมน้ำลบถิ่มลกหมดแล้ว โอ้ย บัวระบัดมันก็บ่ได้กินเลยผักบัว แต่ว่าเฮาคิดว่าของเราเหลือนะเนาะ อันนั้น
เรามี
เราซื้อมาผิดเด้ กะปิเอามันจังแซ่บ
สบายดีจ้าป้าลุง
มานั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวจัดการเองเนาะ แป้งนัวน้ำตาลเราก็เอามาเอง กระเทินเลย ใส่แม่นหมดแหละ ไปสิมาอะไรลุงพงนะ เราก็คือสิอยากเนาะท้องเนาะ พรไปทางไหนก็
เผาถ่าน
เผาถ่านมันไปหาไปเบิ่งถ่านมันเนาะ
เขาบ่ฮู้หมองไปเผาถ่าน
มันเด้ขึ้นเทิงไปหน่อยหนึ่งดิ แถวห้วยเด้
เออ หม่องทางเขาเอาบ่
เลยนะไปหน่อยหนึ่ง ลุงพงกับบ่มีฮอดดอกเพชรกิน ปลาแดกกินกับบ่มีพี่น้อง โคตรละ ข้อยก็บ่ได้ลงมาดนเลยเด้ซะ บ่มีคนอันให้เพิ่นจ้ะ ที่ของกินของอยากเนาะทองเนาะ
ที่เขายังเฮ็ดเขามาเขาเอาเพลงให้ พาผู้จัก
ยามแลงเพิ่นนั่นอยู่เพิ่นน่ะ ตายแกทองเอ้ย หมดแรงหมดปาก
ເຖົ້າພອນລາວກິນກັບຜັກທຽມ ເຂົາກິນ ນີ້
ພໍຢູ່ດອກ.
ບໍ່ ມັນປູກນາ ພາສາເຂົາປູກໄດ້ກິນແລ້ວຕ້ອງດົນ.
ເນາະ ຫວ່ານຫ່າງໆ ແມ່ ມັນຫວ່ານ
ນານຈະ
ຕິດກັນໂພດ ມັນຫວ່ານນະ.
ນານໃສ່ຜັກບົວຂ້ອຍນະ ຄືເນາະແມ່ເນາະ. ນານຕ້ອງຂ້ອຍເຮັດນະ.
ໃສ່ໝາກກອກນຳເດີພີ່ນ້ອງ ມີດກໍບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ເອົາມານຳ ທອງເອີຍ.
ຍັງວ່າ
ມືຈີກຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີມີດ ປ້າແທ້ ທຳມະ
ນາວມາເລີຍ
ໝາກນາວ ອີທອງໄປປາດໄປທອງ.
ດຽວຍັງຈີກເລີຍ.
ລ້າງມີດດີໆເດີ.
ໂດຍ.
ໄປເລີຍ.
ໄປປາດໝາກນາວຕະກີ້ນີ້ ກາບມັນຂົມບໍ່?
ຊີມກ່ອນເນາະ ຢ້ານມັນສົ້ມໂພດຫັ້ນນະ. ພອນໄປໃສເນາະ?
ຈັກ.
ມີອັນນັ້ນພ້ອມເດີ ພ້ອມເດີ ອັນນັ້ນ ມີອັນໃບຜັກທຽມພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງ.
ມັນຈະມີສີສັນເນາະ.
ແຊບ ເອົາໝົດເລີຍແຫຼະ ເພື່ອເຮົາເອົາໄປສູ່ທ້າວພອນກິນພຸ້ນເດີ. ປາດໂທ້ ທອງເອີຍ. ແກງເຂົ້າປຸ້ນເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ລາວ ມັນເບິ່ງກ້ອງເດີ ໃຫ້ລາວນັ່ງ ນັ່ງນັ້ນລາວກໍ ມັນກໍເຢິບມາພີ້.
ວາງຖ້ວຍນີ້ ວາງຈານນີ້ ວາງນີ້ ກະດານນີ້ ຈານນີ້.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງກ້ອງດູ ລູກແຮງຫຼາຍ.
ເຫັນ.
ຫອມຫ່ວຍລຸງພົງ.
ອະລ່ອຍໄໝ?
ແຊບ. ມີໃບກະທຽມອີກ.
ນັ່ງດີຈ້ະ.
ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງໂລດ. ເອົາເນາະ ແບ່ງໃຫ້ລາວ ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຊຸບໄວ້ກ່ອນເນາະ. ມາໃຫ້ລາວມາ. ໂອ້ ແຊບແຮງໃດ໋. ບໍ່ ວາງແຄ່ນັ້ນໂລດ. ເອີ ລາວຄຸຍກັບກັນໂລດນີ້. ອອກແດ່ ເອົາ ມັນຍັງດຳໆຢູ່.
แซ่บลุงผงเอ้ย แซ่บ ลุยเลย ลุยเลย
กินใส่ท้อง
นั่น
เอาครกมา
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำเด้อ
สูงเนาะ บ่มีบ่ สิแบ่งให้กระตุกหนึ่ง แซ่บบ่ จักแมวจักหมา เอาบัดนี้ เอา เจ้าทองเอ้ย แซ่บแฮงใส่เบิ่ง
มันอยากส้มโพด
ฮะ
มันอยากส้มโพด
ส้มโพดบ่เลย เอาบ่ ส้มๆ หวานๆ นะ เนาะ
ส้มหวาน
แต่มันกินแมวนะ มันกินแมงได้ ปุ้นบ่
มันก็กินข้าวปุ้นนำ เอากินมันก็กินนำ แมวอันนี้ โอ้
มันหิว ยังเอาหมามาเลี้ยงอีกเพิ่นก็ ข้าวแฮงบ่มีข้าวเนาะ
เจ้ามาจะได้มันเลาะ
นี่ข้าวกินอยู่บ่ สาวลุงผงคุณต้อง
นี่แหละ
ฮะ
นี่แหละ
ใครเอามาให้เจ้า
นี่เหรอ
จักโล
ของ
ข้าว 5 โล
ซื้อข้าว 5 โล โอ้ย ได้จักมื้อเด้เนาะ กุ้มอยู่บ่เงินขายถ่านกะ
บ่กุ้มหรอก
บ่กุ้มหรอกเนาะลุงผงเนาะ หมากเผ็ด ปลาแดก แป้งนัวเนาะ มันดับแล้วบ่เนี่ย ถ่านเนาะ
แล้วกันเผา
นี่ยังออก
อ๋อ เผาแล้วเนาะ
ยังเกาะ
ก็คิดว่าจะบ่เผาซะดอก
หมอพรเลยบ่ได้กินเนาะ หมอพรเนาะ มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้
ไปเผายัง ไปหามัน
เต่ามัน
ไม่ใช่คนมาลักบ่
มันมาลัก ยันเต่าจื้อ เต่าเฮาครับ จูดไม้นะ
ใกล้บ่เนี่ย
โอ้
ใกล้ๆ เนี่ย
เดี๋ยวคงให้
บ่มีทางเขาค่ะพ่อ
ทางลงห้วยเลย
ทางลงห้วย
ลงห้วยแล้วขึ้นมา
แมวนี่งัวงัว ป๊าด มันหิวแต่ต้นเนาะ
มันหิวก็แค่นี้แหละ
มันได้กินอยู่ที่อันนั้นเนาะ ข้าวกันเนาะ มาเอาเข้ามา เอา
จะเห็นแล้วพ่อ
เนี่ยเฮ็ดแห้งจัก
ไป ไป ไป
ตีทอนตี ตี
ไปเอาละ ยังบ่ไปเลย พากันไป มาต้องเขา
ให้กินเนี่ย เนี่ยเนาะ เอาไป มันหิวข้าวข่อยว่ะ
เขาว่ากระจานยา
บ่
แมว แมวอะไรนี่ แมว
เนาะ
อาชีพมัน
มันมักแอ่วเนาะ อิ่มบ่อิ่มมันก็อยากแอ่วแมวนะ
โอ้ย เขากินข้าวนี่แฮงเจ็บ
ฮะ
เขากินข้าวเลยเจ็บ บ่กินอาหารรู้จักเลย
มาแล้วเนาะ
มามันญาติเอามือเราพุ่น มันเลียวเบิ่งโอ้มอาหารในนี่มัน
มันฮู้แล้วเนาะ
เออ มันยื้อซะโลด
มันก็อยากคือให้มันหิว นั่นน่ะมันหิวเขา
เออ
ตาไก่มันอยากยังจับเอาเนาะแม่เนาะ
มันไปกินหยังเนี่ย เนี่ยพวก เอา เอากิน เออ ลองเบิ่งดู เออ หิว แบบมันบ่หิวมันสิไปเนาะ บาปมันเนาะ
บ่อิ่มมันหลายโตเด้
มันหลายโตมันบ่อิ่ม
ทั้งหมาทั้งแมว
เลี้ยงเขาเป็นหวดเนาะ
หวดหนึ่งก็ยังบ่อิ่ม
หวดหนึ่งเนี่ยมันบ่ได้อิ่มได้พี่น้องเอ้ย มันก็แมวหมาเต็มเลยเนี่ย คือบ่ขายให้เวียดบ่ ฮะ
เป็นหยัง
มันได้หลายบ่
ฮะ
เพราะมันได้หลายกว่า
มันเกลียดนะสามถ้วยเนาะ
ไปตาม
เวียด
มันบ่ได้หรอก
เวียดมาซื้อกระป๋อง เวียดมาซื้ออันนั้น
หมาก็กิน
หมาก็อยาก
ไว้พ่อแม่
เอ้ย บ่หมดดอกครับ
ไว้มันเลยนะ
จะอยากจะกินเลือกลองถามมันดอกน้อย
นี่เขาจะไว้มันดอก ตำหุงกินโลด มันมีคนละลาย เอาไปสู่ให้มันกินค่ะ
เออ
เอาใส่เนาะ แล้วก็พริกเอา
กรอกง่าย
กอกบ่กิน
เนื้อมะกอก
เออ แมว เอามัน
ถามก่อนลุงผง เผาถ่านชุดหนึ่งเจ้าได้หยังแน่ ได้ข้าวบ่
ได้ไปซื้อข้าวอะ บาง 5 โล 6 โล
เอ้า
ขายแล้วก็เฮ็ดนำรถก็เลย
ไปเฮ็ดไปยังอยู่นำรถกระดักกระเดือ
เฮ็ดไปก็ขี่บ่ไหวเนาะ
ใช่ครับ
พอคือพรขี่พอมันเพลียก็มาแปลงอีก
แปลงอีก
ก่อนไฟตายอะ
เบิ่งแต่บักพรขี่กว่า เฮ็ดหยังอยู่นำรถ ซื้อข้าวไว้หลายๆ นั้นมันบืดบ่อยาก
บักพรรับเจ้าเป็นคนแปลง บักพรขี่มันเพเจ้าก็แปลงอีก
ซื้อข้าวไว้ ซื้ออันนั้นไว้ลุงผง
เพื่อเป็นนัวเผ็ดเนาะ
ปลาแดก แป้งนัว หมากเผ็ด เผ็ดแห้ง เอาจัก 20 พัน ถุงบักใหญ่เลย ห่อไว้กิน
เอาไปได้
หากเขาซื้อก็ได้
มื้อละสิเฮ็ดแต่นำรถเนาะแม่น้อย เฮ็ดนำรถมันสิได้กินหยัง
ไปเฮ็ดอยู่นำรถ นำรถ บ่พรขี่บาดเดียวเพอะ เสียดายเงินบ่ เบิ่งเผาถ่านกันจนเมื่อย
เมื่อยเข้ามาเฮ็ดหยังซอยเนาะแม่น้อย มันเฮ็ดมันได้ไปขี่
รถก็รถอีห้างเขา แปลงบาดเดียว เดี๋ยวก็เพอีก เดี๋ยวก็ไปแปลง เดี๋ยวก็เพอีก
โอ้ ก่อนไฟของไฟ
เผาถ่านมาบ่ได้หยัง ไปแปลงแต่รถ คือบ่มีข้าวกินนั่น กินนี่แห้งกระแทกกินทอง ช่วงนี้เฮาก็บ่มีเงินได้
เออ ไผสิมี
หาบางช่องก็เลยมีเงินได้ แซ่บเนาะตองเนาะ แซ่บเลยเนาะ สมเฮาอยาก
รวมก็
แต่บ่มีแล้วอะ
แป้งพรบ่ล่ะ
เออ
เผาถ่าน แทนที่สิซื้อข้าว ซื้อแป้งนัว หมากเผ็ด ปลาแดก ชิ้นโฮงชิ้นแห้งไว้กิน
อันนี้ก็บ่ไปกินซะ
ไปตลาดกัน โทรไปนำเขาเนาะ ย่างไปกะใกล้ ใกล้ไปได้เลยมาทอง เคยย่างอยู่ด้วยกันเนาะ พอสิเมื่อยแล้วกูว่า
ย่างไปบางคน คนรู้จักแล้วก็ชอนแล้วไป
ชื่อ แมวกินแมวใหญ่ แมวพี่น้อง แซ่บเนาะ มื้อแลงคันอยากเฮาเคยกินอีกเนาะ เครื่องเฮาครบเลย
หมากพัน เห็นเป็นแซ่บ เรื่องสลายอยู่ต้นมันนะ
เนาะ
ต่ำๆ เนี่ยเป็นหนังกินคือสิแซ่บ
นั่งกินเนาะ พิลึกพี่น้องเอ้ย
ทางมันสูง
ไปแล้ว พ่อใหญ่พงหิวเลยครับ
ระหว่างหอยไปบักหลายๆ นี่
เบิ่งแมวพี่น้องเอ้ย คุณหิวแฮง แมวเลยว่ะ หิวแฮงกระดักกระเดือ ไปแต่อีต้นมัน ปานนั้นว่ามันบ่หิว ลุงผงว่า โอ้ย เอิ้นว่ามันหิวเนาะ เนาะทองเนาะ เอาลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า